เมื่อนอน ยังน้อยหนึ่ง ยังน้อยหนึ่ง เปิดขึ้น เปิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยกำลังได้ที่เฮ้ยกำลังได้ที่ เอ้าเอ้าเอ้าเปิดขึ้นโอ้ย น้ำแดง ฮะ เอ้าเอ้าเอ้า มันม่วนไปทั้งเลยกับทีมงาน โอ้ย เอ้า หาเรื่อง แบ็กเมย์พาม เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า สลองทำบุญแล้ว โอ้ยเมื่อย เต้นแล้วก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พามกำลังเมาตอนนี้ เจ้าจอยลองน้ำมักนาว เอ้าเอ้า เอายังเข่ากระทงถิ่ม เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า คนใหญ่ใหญ่ คนบักใหญ่ไปลง ม่วนม่วน เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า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  เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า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  จะได้ก็เริ่มยิบ
เจ้าจากไรนังมี นั่งลง สำหรับสำหรับข่อย
ตั้งสิฮัก
บอกข่อยทำบาวีเจ้าจากไรนัง
เออ มาบ่ เหี่ยวกูเชีย เหี่ยวเชีย เนี่ย
เจ้าลืมข่อยหรือวะ
บ่เลิก เจ้าละ
อยากได้ยัง
ไม่ได้อยากได้ยัง
อ่ามึง
อ้าวเจ็บใส่ดิ
อยากได้เดือนกับดาว
เมื่อยเด้
ยอดอันนี้ยังของมึงวะอันนี้
เทียนไข
เฮ้ย
อีหยัง
เจ้าหมุก
เจ้าบ่
อีหยัง อีสั่ง
บ้าน กี่ไว้
อยากได้อีหยังอยากได้เบียร์สบออยากได้อีหยัง
ขนมซ้ายว่า บ่กิน
ตอนนี้จะตู่ไปส่งจะนะทางน้ำแข็งไปส่ง
ว้ายเยิน มึงเป็นลูกไผ่ห่าดิ
โย
ตู้น่ะกูจ้างนะพันกว่าบาทนี่นะ ฮะบ่พี่
อีหยัง
เจ้ากูมีปัญญาบ่
บ้าเลยแม่
โอ้
แสบท้องเนี่ย
บ่มี พันกว่าบาทเจ้ามีปัญญาบ่เดี๋ยวอาเสียเจ้าให้อาสิสอนเอาพันกว่าบาทนี่ทงก็มี
เบิ่งสภาพมันแน่
ฮะ
เบิ่งสภาพมัน
บ่
ล่มทับเสาเกือบเสาหักวะ
สำหรับไอ้ พี่ จับมือเฮ้ยจับมือเฮ้ย
ตอนนี้เจ๊ดำกำลังถือมีดอยู่พี่น้องเอ้ย
หอมไก่กุ้งมั้ย
น้ำน้ำน้ำโจ๊กเลย
น่า เจ้าขั้นสำหรับคารมอ้ายนะเจ้าคารมอ้ายแน่ ขันจุ่มหัวผัก
บักงัว มึงก็โลกอยู่บอกพอมึงนี่
ไปใส่โทรศัพท์มาไหวแล้ว
ฮะ
เอาบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเบา
อ้าวหมอ
เจ้า บ่ให้อ้ายมีความสุขแน่ คือตัวมันตัวข้าวนี่อ่าเอิ้นมึงจะเอาเท่าไหร่เอา
พอ
บ่บ่กูให้เอาเบิดเลย
โอ้ย
เขาลังได้ที่
ลากลงลากลง
กูมีอยู่สองพัน
ใส่สเล้งบ่ใส่สเล้งบ่
เออใส่ซาเล้งลง
ไอ้แก่เขาจะใช้บัตร เดี๋ยวไปแล้ว
ไปซาเล้งพูน
บ่ว่ากูรู้จักเลย
ตู้นะไพ่ไพ่สิเบิ้งบัดนี้ เอาขึ้นกับบ้านนะ
อยาก
ตู้นะ
เป็นอย่าง
บอกไพ่สิไพ่สิเบิ้งมัน ขึ้นไปนั่งจับพันเด้
ให้เบิกก็ได้ ทางยังขึ้นยกเหรอ
อืมของเขา
ว่านี่ทางของเขา ไอติมด้วย ไอติมให้เขามาเอาเอง เรื่องของเขา
อะไรจอบบ่ได้หุ่นยนต์อ่ะ
มันย่างบ่ได้
ที่จอบอยู่ตอน ไอ้ย่องคุณถามก็ล่ะ
เขาสีใส่ซาเล้งลงเลย
เออ
สมควร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม เอ้าเอ้าเอ้า
ไปแล้วไปแล้ว
บอกกันไม่ได้จะนี่ก็อยากรออยู่หักบ่จักทางไปเลย
เออ
บ่จักทางไปได้นี่นั่นบอกกันจะได้ผมจักทางไปกันเลย
บ่ถามเบาฮิตนะเอาเบาฮิตมาเนี่ย
เราจะไปส่งน้ำแข็ง
ขึ้นซาเล้ง
เออ
เฮ้ย บ่ฮิต
ยัง
จะถิ่มบ่อายบ่
ทีมยัง เอามาทีมเสร็จตะเล่งชู
ทิมเสียไปทิมตอนนี้มาเอามาทิมใส่
เอามานี่
คือจะเอาชาเล้งมาใส่อ้ายนะ
ซาเล้ง
น้องจะไปส่ง
บ่บ่
ไปคือฉันแล้วเนอะ
บ่ทำบัตรสิส่งอยู่ไทย
ไปเที่ยง
พี่ว่าซ่า
คอยกับฮู
เงินหน้าคน
อืมเทียงหน้าพุ่นลูกไข่มา
ว่าชูที่เอาส่งไปยังตีหาต้นตาดำตายวายชู กูสิจ้างสูนะสัมพันธ์บาทเลยนะ
คอยนี่ บ่เอาไว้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 
เออมาซะ
ซื้อขนมให้น้อง
อ่า
บอกไปส่งก็ได้เขามีบ่อนไปนอนบ่ต้องไปส่งเที่ยงคอยนะเจ้า
นะป้านะ
เออ
ป้าเราบ่ได้เมาเราเห็ดเอานะ
เออฉันโอ้ยจับมือเลย จับมือเลย จับมือเลยอ้ายบ่ได้เมา
เออ
เขาติ้งเขาตอก โอ้ลีคอได้ อยู่แล้ว
เอ็ดกะตีเอาเว้ยอย่ามาเล่า
บ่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 ทำเท้าตอดนะเราคือหลีกเปิดเปิดเปิดในเท้า ถ้าเราวางชั่วนะ ในเท้า
เราไปใกล้ไปเผาเด้อ
ไม่เท่าเด้อ ไม่เท่าอะ ฮะ ปล่อยมาเว้ยเท่าวะ
เหยียบตีนร้านตอนนี้
บ่บ่บ่
ข้างนั้นกะผู้ เปิดพัดลมให้เด้อเฮ้ยบอยฮ้อนแห้งด่ะ
เบิ่งสิว่า
เอาหนามันลงสบลิก
เฮาพีดบ่ไม่เท่า
เอาหนามันลงสบตู้นะ
บ่
เอออันนั้นมัน
บ่ไม่เท่าบ่ได้มีความจริงนะไม่เท่า
สบายดีค่ะ
เข้าน่ะ
เอาคอยบ่ได้เมาเลยเท่า
อืม
มาเอาเช
อืม
ไปไปไปเอามาสเลย นะ
เอาทางหลังลง
เชิญ
หัวจะเจ็บใส่โอ้ย